หลุดวิ่งไทยแล้ว Honda HRV EV เวอร์ชั่นขายไทยด้วยครับ มาแล้วครับ ใครรอ EV ของญี่ปุ่นบ้าง คันนี้จะมาต่อกับ bZ4X เลยเนาะ แต่ตอนนี้เจ้าตัว bZ4X ข่าวเรื่องส่งมอบเงียบไปเลยนะเนี่ย คันนี้ที่จริงชื่อว่า e:NS1 นะครับ แต่ผมขอเรียกง่ายๆเป็น HRV EV แล้วกัน ขอขอบคุณภาพเครดิตจาก Facebook นะครับ ที่ชื่อสุขสันต์ S นะครับ พี่เขาจับภาพได้นะครับทำให้เห็นด้านข้างที่ประตูรถด้านหลัง ที่เปิดประตูไม่ได้อยู่ในจุดปกติเหมือนรถทั่วไป รวมไปถึงล้อลายก็เป็น HRV EV ตัวใหม่เลยครับ และภาพนี้ภาพด้านหลังชัดเจนป้ายทะเบียนที่เป็น TC 2278 กรุงเทพมหานคร เป็นรถทดสอบวิ่งในบ้านเรานั่นเองครับ ด้านหลังชัดเจนว่าเป็น HRV EV หรือเจ้าตัว e:NS1 นั่นแหละครับ และในภาพเราก็เห็นว่ารถกำลังเอามาชาร์จด้วยนะครับ ผมหวังว่าจะได้ลองไปชาร์จแบบครบทุกแบรนด์เนาะ เพราะว่าเวลาขายจริงนะก็จะต้องมีการดิวแบรนด์ต่างๆ ในสถานีชาร์จนะครับ เพราะว่าจะไม่เกิดปัญหาตู้ไม่รู้จักรถด้วยครับ หลุดวิ่งตั้งแต่เดือนแรกของปีเลยแสดงว่าอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นนะครับ เราจะได้เห็นเจ้าตัว HRV EV คันนี้ขายจริงในบ้านเราแล้ว รอกันอีกนิดนะครับ ไม่นานแน่นอน และ Honda ก็ได้มีการเซ็น MOU ด้วย ได้ทั้งส่วนลดรัฐบาล ส่วนลดภาษีต่างๆ เยอะมากเลยครับ เลยทำให้ราคารุ่นนี้ไม่แพงเกินคาดด้วย ทางสื่อต่างๆ ก็คาดการณ์ว่าราคาจะอยู่ประมาณ 1.2 ล้านบาท ก็ต้องมารอดูนะครับว่าเปิดตัวจะราคานี้จริงหรือเปล่า เรามาดูสเปคคร่าวๆก่อนที่ขายจริงกันดีกว่าครับ เพราะยังไงก็ไม่กี่เดือนเท่านั้นเราได้เห็นคันจริงขายจริงในบ้านเราแน่นอน ในส่วนของมิติตัวถังนะครับ ยาวอยู่ที่ 4,390 มิลลิเมตร กว้าง 1,790 มิลลิเมตร สูง 1,560 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,610 มิลลิเมตร การออกแบบคล้ายเดิมนะครับ คล้ายกับ HRV เลย แค่กระจังหน้าเป็นแบบปิดดูสวยขึ้น และที่น่าสนใจก็คือโครงสร้างนะเอามาจาก HRV นี่แหละครับ อยากเห็นใต้ท้องรถเลยนะครับ ว่าใต้ท้องรถแบตจะห้อยมาเหมือน Ora Good Cat หรือเปล่า ก็ต้องรอดูคันจริงนะครับว่าการออกแบบการดีไซน์ในส่วนที่แปลงมาเป็น EV จะเป็นยังไงบ้าง การตกแต่งภายในมินิมอลมากเลยครับ หน้าจอควบคุมกลางใหญ่มากๆนะครับ ขนาด 15.2 นิ้วแบบเต็มด้านหน้าเลยอะ แล้วก็จอ LCD ขนาด 10.25 นิ้ว มีระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะที่เป็น Honda Sensing 360 ด้วย และระบบเชื่อมต่อการนำทางอัจฉริยะของ Honda Connect 3.0 พร้อมกับผู้ช่วยเสียง AI อย่างเจ๋งนะครับ คันนี้มี AI ด้วยนะ แล้วก็มีการอัปเกรด OTA ออนไลน์ได้ด้วย เรามาดูในส่วนของกลุ่มพลังดีกว่าครับ มีด้วยกัน 2 รุ่นย่อยนะ รุ่นแรกจะเป็น e-motor ให้กำลังอยู่ที่ 104 แรงม้าเลย แรงบิดมากถึง 310 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ขนาด 68.8 กิโลวัตต์อาวทำให้วิ่งได้ไกลถึง 510 กิโลเมตรต่อการชาร์จ แต่มาตรฐานที่เป็น CLTC ครับ รุ่นที่ 2 จะเป็นรุ่น E-Type ให้กำลังอยู่ที่ 182 แรงม้า แบตเตอรี่ขนาด 53.6 กิโลวัตต์อาวอันนี้แบตเล็กลงนะครับ เลยทำให้วิ่งได้ 420 กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐานที่เป็น CLTC เอาละครับ วันนี้ผมน่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับ Honda HRV EV หรือว่าเจ้าตัว e:NS1 เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมผมจะรีบมาอัปเดตเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ